กราบสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้พบกับสามตัวตรงเนาะสามตัว นะครับ เด่นสิบหน่วยนะ เด่นสิบหน่วย สิบหน่วย อ่าสี่สูตรหนึ่งนะสามตัวนะสี่สี่หนึ่งสามเจ็ดห้านะ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ลงไปในกลุ่มแล้วนะครับ อ่าสองสี่ห้าเนาะ ชนสี่กับห้านะ ชนสี่กับห้านะครับชนสี่กับห้าก็จะมี ชนสี่กับห้าเนาะก็จะก็จะมีนี่สองด้วยแล้วกันนะสอง สี่ห้า หนึ่งเจ็ดนี่ไม่มานะสิบหน่วยนะนี่ นะครับที่บอกไว้นะสองตัวนะ นี่ นี่ ห้าไม่ได้นะจะติดดับเนาะบอกไปแล้วเนาะ นี่ไม่ได้ นะครับห้าได้สามแปดไม่ได้นะครับห้าศูนย์ได้อยู่นะ ห้าสองห้าสี่ได้อยู่นะห้าเจ็ดได้อยู่นะครับตามนี้เลยนะ มีสองตัวนะที่ลงไปให้นะเมื่อวานเนาะน่าจะเมื่อวานวันซืนเนาะ อ่าที่มาสามตัวนะนี่ครับ สามตัว สามตัวแป๊บ เบาๆนะ มาชนสองฝั่งเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์เอาก่อนนะหนึ่งเจ็ดเบาๆหนึ่งแปดไม่เบาสิบหน่วยไม่ชนสองสามอ่าไม่ชนสองสี่ห้านะ นี่เบาๆนะครับแต่ชนจับสองฝั่งชนนะ นี่ นะครับ เบาๆนะเบาๆอันนี้ถ้าเกิด อ่าถ้าถ้าดับมาอยู่นะก็โอเคนะมาได้อยู่นะถ้าดับมาอยู่นะมันติดดับหกสี่นะ หกสี่ติดดับ หนึ่งสี่นะสองตัวที่บอกไปชอบไปแล้วหนึ่งสี่ ห้าได้หนึ่งแปดเบาๆนะครับหนึ่งแปดเบาๆนะ นี่ได้นะครับสี่นะครับ ห้า จับชนสองฝั่งแต่ชนฝั่งเดียวนะ นี่ครับตามห้านะชนฝั่งเดียวนะ สามแปดนี่เบาๆนะครับเพราะว่ามัน ไม่ติดไม่ติดสองสี่ห้านะครับ เจ็ดเจ็ดห้าสี่นี่ได้อยู่นะเจ็ดห้าสี่นี่ได้นะครับ เจ็ดห้าสี่ได้อยู่นะชนฝั่งเดียวนะ ชนฝั่งเดียวแต่ก็เบาลองมาหน่อย เจ็ดห้าแปด ได้อยู่นะครับ เน้นไปด้วยที่ผมเน้นให้นะชอบห้าแปดเนาะสองตัวเนาะ อ่าน่าจะหนึ่งสี่แล้วก็ห้าแปดแล้วก็ สามสองหรือไงนี่แหละเนาะที่ที่ชอบอะเนาะ เจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้านี่มันชนฝั่งเดียวเหมือนกันนะ มีชนฝั่งเดียวเหมือนกัน เบาๆนะครับ เบาๆนะ ก็มีที่ ซื้อลอตเตอรี่กันก็นี้นะห้าสองอ่าห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสามสอง ห้าสามสี่ นะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสามสี่ แล้วก็เจ็ดห้าแปดนะเจ็ดห้าแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนะ แปดชุดอันนี้ก็ได้นะครับเจ็ดห้าสี่นี่ได้อยู่นะเจ็ดห้าสี่ เผื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งหลุดนะครับก็จะมาเจ็ดห้าสี่นะครับ เก้าชุดนะเอาเก้าชุดเน้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดชุดเน้นอันนี้ลองลงมาหน่อยนึงเนาะ แปดชุดเนาะแล้วก็อันนี้เกิดมาก็อันนี้ก็ได้กันไว้นิดนึงนะครับกันไว้หน่อยนึง ไอ้ห้านี่ได้นะครับชนอยู่นะครับห้า สิบหน่วยห้านี่นะได้นะ นะครับสิบหน่วยสอง สองสี่ห้านะครับ สองสี่ห้านะแต่เน้นไปที่สี่กับห้ามันชน สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามเจ็ดห้านะครับสี่หนึ่งสามเจ็ดห้านะครับสูตรนี้นะเด่นสิบหน่วยนะ ที่สูตรหนึ่งสองสี่ห้านะครับสองสี่ห้าก็ชนสี่กับห้าเนาะ สี่กับห้าแล้วก็เน้นหน่วยสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยสี่กับห้าไปไอ้ที่เหลือก็ลองลงมานะ ลองลงมานะครับผม ชุดเบิ้ลหามก็มีอยู่นี่ครับนี่ นี่สี่กับห้ามันเข้าหมดเลยนะสี่กับห้า นะครับเบิ้ลหามนะถ้าเบิ้ลหามมาตามนี้เนาะ นะครับ วันนี้ชอบ สามสองใช่ป่ะแล้วก็หนึ่งสี่ ห้าแปดบ้างเนาะที่ชอบเนาะ นะครับ แต่ สอง สี่ห้าได้หมดนะสองสี่ห้านี้ได้หมดเลยนะครับผมนี่สองสี่ห้านี่ครับ ไอ้เจ็ดสามห้านี่ก็เบาๆไว้หน่อยเนาะชนฝั่งเดียวนี่ก็ชนฝั่งเดียวฝ่า เผื่อฝั่งหนึ่งฝั่งใดหลุดมันก็ถูกอยู่ดีเนาะนะครับ นี่ชุดหนึ่งนะกันหนึ่งสองสามกันแต่ไอชุดไอเจ็ดหกสี่ห้าหกสี่เนี่ยมันดับนะถ้าไม่ดับก็ถ้าเกิดดับมาอยู่ก็คือมาเหมือนกันนะ นะครับกันไว้นิดนึงนะครับ นะตามนี้เลยนะครับผม ไอหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สามแปด หนึ่งแปดนะครับนะ ไม่มีอ่าไม่เด่นสิบหน่วยนะครับไม่มีเด่นสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยมัน สอง สี่ ห้า ก็สูตรนี้ก็สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้านะชนกันที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้านะ สี่กับห้าชนกัน นี่กลัวนี่เกิดถ้าเกิดมาสี่ห้านะนี่ชนกันถ้ามานี่นะนี่เลยนะ ครับสี่กับห้า อันนี้ถ้าถ้าดับมาอยู่ก็มาเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยทำไมเล่นไป นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็นี้ใครถามในกลุ่มนะครับห้ากับเจ็ดนะครับหลักร้อยคัดเหลือแค่นี้แหละแล้วก็ ผมทำสารพัดแล้วนะ ดับไอ้นู่นดับไอ้นี่เยอะแยะเลยนะแล้วก็มาคัดอ่ะนะครับนี่ เหลือแค่นี้นะฮะป้อนข้อมูลไปแล้วมันจะเหลือแค่นี้นะ ที่ทำอ่ะ ครับผม ตามนี้เลยก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ตัดล็อตกันได้นะจัดที่บอกนะครับ ชัดๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดนะครับ ที่เหลือก็กันหน่อยหนึ่ง สองสาม กันหน่อยนะนี่ครับกันหน่อย อันนี้มันดับนะครับหกสี่ ดับ ถ้ามาก็ไม่แน่นะครับถ้าไม่ดับไม่อยู่ก็มาเลยนะครับนี่ถ้าดับไม่อยู่ก็มาเลยนะครับนี่ครับ หวยออกวัน จันทร์ วันจันทร์นะจะมีสาม มีสี่ ก็มีเจ็ด นะครับ นะครับ ติดหมดเลยนะ สามสี่เจ็ด ห้าหนึ่งสองอาจจะเบาๆนะถ้าไม่ติดสามหนึ่งเจ็ดนะนี่เบาๆสามสี่เจ็ดนะครับ นี่ติดอยู่นะ ติดอยู่นะครับ นี่ก็เบาๆก็ได้นะครับ นะครับ ไม่ติดสามสี่เอออ๋อมีติดเนี่ยเจ็ดอยู่นี่ นะครับเจ็ดอยู่ได้ครับ นี่ นี่นี่นะ นี่ก็สามสี่เจ็ดก็จะมีนี่เนาะ นี่ นี่ถ้ามาจริงเนาะ นี่ นี่ นะครับ ตามนี้เลยเนาะนี่เลย มันน่าจะมีอะไรนะวันนี้เนาะเอามาน้อยชุดละ ตัวแปดชุดเน้น นะครับแปดชุดเน้นเอง ตามที่บอกนะ ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสี่ห้าสามสองห้าสามสี่ เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสามสี่ ก็เจ็ดห้าแปด ส่วน เจ็ดสามห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดห้าสี่นี่ตัวรองไปนะครับลองไป ส่วนห้าหกสี่กับเจ็ดหกสี่นี่มันติดดับนะเบาๆนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยหมดแล้วครับครบแล้วนะสองตัวบนสองตัวล่าง นะครับ สองตัวบนสองตัวล่างเรียบร้อยแล้ว สามตัวบนก็เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ สองตัวเนาะสองสองตัวน่าจะ ตามนั้นแหละที่เน้นแหละครับเนาะ เน้นไปให้แล้วเนาะดูในคลิปเอาช่องนะผมก็ลืมละแต่ผมก็ต้องย้อนไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆนะสองตัวสามตัวเนาะ นะครับ ขอให้เข้าตรงๆนะวันนี้นะ เบิ้ลก็น่าจะห้าห้าเนาะ ห้าห้าก็จะนี่เลยนะตามสูตรเนาะ ห้าห้า เจ็ดห้าห้าเนาะ ตองห้าบ้าไม่รู้ <laughs> เบิ้ลมันมามาห้าได้ห้าห้ามันติดสิบหน่วยเนี่ยมันเด่นอยู่ คนสี่กับห้าสิบหน่วยนะขอให้มานะวันนี้นะ ขอให้มาตรงๆนะครับ โอเคนะครับผม หลังหวยออกนะค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ